ก็หลังจากที่ไปเก็บเกี่ยว ผลผลิต แล้วนะครับ ก็มานั่งดีดกีตาร์ด้านหลังเป็นภูเขานะฮะ ที่มองเห็น ฉัน เคยสัญญามัน ว่าใจนั้น จะไม่รักใคร แต่เธอ ทอดทิ้งฉันไป หัวใจ ยอมล้าวลาน รัก เราเริ่มก่อน ไม่เพียงพอ แก่ความต้องการ ปวดร้าว แทบมวยมาลาน เธอเผาผลาญ รักลานแหลกลง รักเธอ หลงเธอเรื่อยมา ชั่วชีวา ฉันยังมั่นคง มอบใจ ด้วยความซื่อตรง แต่เธอไม่เคยมอบสิ่งที่ฉัน ต้องการ สัญญารักที่ให้ ด้วยดวงใจ เท่านานแสนนาน จะเป็น ผู้แพ้เรื่อยไป สุดอาลัย รักไม่กลับคืน จะเป็น ผู้แพ้เรื่อยไป สุดอาลัย รักไม่กลับคืน จะเป็น ผู้แพ้เรื่อยไป สุดอาลัย รักไม่ กลับคืน ก็มาพักผ่อนนะฮะที่ บ้านถ้ำเสือจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็ด้านหลัง ที่มองเห็นนะครับเป็นเทือกเขา เทือกเขาทั้งหมดเลยด้านหลังนะครับ แล้วก็ ข้างหน้า ก็จะเป็นแม่น้ำเพชรบุรีติดกับแม่น้ำเพชรบุรีนะครับก็ แถวสักครู่หนึ่งคงจะเดินลงไปอาบน้ำนะครับเพื่อที่จะ วันนี้นะครับเรา ทีมงานหนองแขมเราก็มาชาร์จพลังเพื่อที่จะ ไปต่อสู้ที่เมืองกรุงอีกหนึ่งรอบ นะครับเพื่อที่จะ ให้มีพลังกับชีวิตแล้วก็มารับพลังจากต้นไม้มารับพลังจากภูเขามารับพลังจากน้ำนะครับเพื่อที่จะไป พัฒนาเมือง กรุงเทพมหานครของเรานะครับต้องพูดว่าของเราเลยนะครับกรุงเทพมหานครของเรานะครับก็ ท่านใดที่ติดตามผลงานของรายการหนองแขมนิวนะครับหรือว่าแม้จะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับในเรื่องของการเกษตรในเรื่องของข้อมูลข่าวสารทางข้อราชการนะครับที่ท่านผู้อำนวยการเขตหนองแขมได้รับนโยบายจาก ท่านผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะครับมาปฏิบัติเราก็จะนำเสนอในในเรื่องที่ การปฏิบัติงานที่ในในมุมดีๆนะครับเพราะว่าหนึ่งช่องประมาณคือณปัจจุบันเนี้ยช่องดีๆช่อง ช่องดิจิตอลนะครับก็เวลาเสนอข่าวก็เสนอข่าวในในในลักษณะที่แบด เป็นเชิงลบทั้งหมดแต่ว่าหนองแขมนิว ข่าวเชิงลบเราจะไม่เสนอนะครับเราก็จะเสนอแต่ข่าวดีๆนะครับ โอเค จะอ่ะมา เดี๋ยวอันนี้นะครับก็ นะฮะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ของ สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะครับเป็นตะไคร้หอมนะฮะ ทาแล้วยุงจะจะไล่ยุงนะครับแต่ว่ายุงยุงกัดนะแต่ว่ายุงอ่ะมันจะไม่ชอบของกลิ่นตะไคร้หอมอันนี้เป็นตาของกรุงเทพมหานครนะดูให้ชัดนะครับเป็นตะไคร้หอมนะฮะ ถ้าท่านใดนะครับที่ เห็นนะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับศูนย์บริการสาธารณสุข นะครับที่มาหรือว่าช่วงนี้อาจจะมียุงเยอะนะครับนะฮะก็ยุงก็เป็นสัตว์นำโรค ไข้เลือดออกโรคปวดข้อยุงลายนะครับโรคต่างๆนะครับโรค โรคเท้าช้างอะไรพวกนี้นะครับก็ คือถ้าเป็นยุงลายเนี่ยเป็นไข้เลือดออกแน่นอนแล้วก็เป็นโรคปวดข้อยุงลายแล้วก็เป็นโรคชิคุนกุนย่าแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้ายุงตัวไหนที่มันมีเชื้อนะครับก็วันนี้ก็เรามารณรงค์ให้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ของสำนักอนามัยอันนี้เราแจกฟรีนะครับเราไม่ได้ขาย สามารถ ขอได้ที่สำนักงานเขตหนองแขมหรือว่าสำนักงานเขตทั้งห้าสิบเขตนะครับหรือว่าศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้านท่านนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองใช้ดูเลย เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถ โดนผิวหนังได้นะครับไม่เป็นอะไรไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังนะครับ รีวิวของผ่านไปแล้วนะครับก็ ช่วงนี้ ก็ไข้เลือดออกนะครับก็ จะแพร่ระบาด ได้ดีในช่วงที่ฝนลดนะครับหรือว่าช่วง หลังหน้าฝนเราต้องควบคุมไปอีกสักประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับ นะฮะลดการใช้สารเคมีลดการพ่นการสารเคมีนะครับก็ เรามาร่วมรณรงค์นะครับ เปลี่ยนน้ำทุกเจ็ดวันนะครับหรือว่าถ้า บ้านท่านใดมี มุมอับมุมมืดก็ทำให้บ้านท่านสว่างเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะป้องกันเป็นแหล่ง อาศัยของยุงลายนะครับยุงลายก็คือยุงที่อยู่ในบ้านเรานั่นแหละครับแล้วก็หลังตู้เย็นนะฮะ จะมีตัวช่องละลายน้ำอาจจะมียุงยุงลายเข้าไปไข่หรือว่าบางครั้งนะครับ พี่น้องที่อยู่ในอาจจะ ชุมชนจัดสรรบ้านจัดสรรอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ให้ตรวจตราดูนิดนึงนะครับอาจจะมีโอ่งหรือภาชนะที่จะกักเก็บน้ำเกินเจ็ดวันนะครับก็ นะฮะก็ให้ตรวจตราดูว่ามีลูกน้ำยุงลายไหมนะครับก็วันนี้ก็มารณรงค์กันนะครับ เพลงตอนนึง หัวใจสลาย เมื่อเธอเดินไปกับเขา ไม่คำนึงถึงเรื่องราว ที่เราต่างคนเคยสร้างมา ประโยชน์อันใด ที่เธอจะคืนกลับมา อย่าห่วงใยและเวทนา เหมือนกลัวว่าฉันจะตาย ถ้าจะมาให้มาถึงใจ ก็กลับไปซะดีกว่า เรื่องราวคลางคราวมาให้ใคร ไม่รักไม่ว่าแต่อย่าสงสาร ไม่เคยต้องการคนมาเห็นใจ ยังไม่ตายก็อยู่กันไปก็เท่านั้น หากอยู่กับเขา อย่ามีเยื่อใยกับฉัน เขาจะเจ็บและช้ำพอกันเมื่อรู้ว่าเธอปันใจ ถ้าจะมาให้มาถึงใจ ก็กลับไปซะดีกว่า เรื่องราวคลางคาเอามาให้ใคร ไม่รักไม่ว่าแต่อย่าสงสาร ไม่เคยต้องการคนมาเห็นใจ ยังไม่ตายก็อยู่กันไปก็เท่านั้น หากอยู่กับเขา อย่ามีเยื่อใยกับฉัน เขาจะเจ็บและช้ำพอกันเมื่อรู้ว่าเธอปันใจ แสนจะเจ็บและช้ำไปนานเมื่อรู้ว่าเธอปันใจ ได้ยินเสียงจีไหมฮะ นี่คือเสียงจิ้งหรีดนะครับก็คือบางที เขา ปกติเขาก็จะอยู่ของเขาอะแหละเขาก็จะร้องประมาณเนี้ยช่วงหกโมงจนถึงทุ่มหนึ่งนะครับเขาก็จะเงียบไป เนี่ยเสียงธรรมชาติเลยครับเสียงเป็นเสียงที่ เป็น เป็นเสียงที่ชัดเจนนะครับ เป็นไงฮะ อ่าโอเคนะครับ <laughs> แต่ถ้ามันไปร้องที่กรุงเทพนะครับมันนี่มันคือเหตุรำคาญนะครับในตัวเนี้ย <laughs> คือคนกรุงเทพเขาจะ มีเซนซิทีฟนะครับหรือว่าเป็นเป็นคนที่ ที่ตื่นเหมือนกับกระต่ายครับกรุงเทพก็คือคืออาจจะ อาจจะมีมีการตื่นตัวนะครับอาจจะ มีงานให้เจ้าหน้าที่ก็ น้องๆนักวิชาการอาจจะอาจจะได้ต้องไปตรวจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่อันนี้คือเป็นปกติของของชีวิตนะครับฟังให้ดี เห็นไหมฮะโอ้โหเสียงสุดยอด อยู่โรงพยาบาลนั้นแสนยากเข็ญ ไม่มีใครเห็นใจพวกเรา อยู่อย่างคนที่ไร้ญาติขาดมิตร เราเลยไม่คิดจะรักใคร ด้วยไม่มีใครเข้าใจเรา ด้วยมองเราในแง่ไม่ดี ชอบเหยียบจามพวกเรายิ่ง นัก เศร้าใจสิ้น ดี หลงรักสาวสักคนหลงรักสาวสักคนเขาไม่สนใจเราเขาไม่สนใจเราชีวิตจำ ต้องเศร้า เพราะเราเป็นผีโลงเย็นผีโลงเย็นผีโลงเย็น หลงรักสาวสักคนหลงรักสาวสักคนเขาไม่สนใจเราเขาไม่สนใจเราชีวิตจำต้องเศร้า เพราะเราเป็นผีโลงเย็น หลงรักสาวสักคนหลงรัก สาสังคมเขาไม่สนใจเรา เขาไม่สนใจเราชีวิตยัง ต้องเศร้า เพราะเราเป็นผีโลงเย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 ็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม รู้สึกว่าผมต้องไปหาตัวมันแล้ว โอเค <laughs> ตัวมันอยู่ในสวน ก็ ช่วงนี้ก็ อาจจะช่วงนี้ก็เวลาสักหกโมงนะครับก็เดี๋ยว ทุกคนอาจจะมีบ้านนะครับถ้าคิดถึงบ้านให้กลับบ้านนะครับ ถ้ามีปัญหา มีเรื่อง เดือดร้อนคือคิดถึงบ้านอยากให้ทุกคนกลับบ้านนะครับถ้ามีถ้าเรามีบ้านนะครับหรือว่าวันนี้หรือว่าถ้ามีสถานที่ที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ไปชาร์จแบตให้พลังให้เต็มนะครับก็เป็นกำลังใจให้การทำงานทุกๆคนนะครับ นั่งกินตำตุนคิดฮอดสุคนดูเด้อน้องลา คิดฮอดไฮ่ ฮอดนาบ่ได้กลับมาเป็นจั่งใดน้อ คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่เป็นจั่งใดน้อ ลูก ในกทม บ่ได้กลับมาหาอยู่บ้านเฮา ลูกสิเมือบ้าน เมื่องานวันเข้าพรรษา สิไป บูชากับหลวงพ่อใหญ่ไหว้หลวงปู่ศรี วัดใหญ่บ้านเฮา นครกาหลงอ้ายฮู้จักดี ถ้าน้องอยากไปมื้อนี้อ้ายสิพาไปนครกาหลง คือฮอดเด้ คือฮอดบ้านเฮา อยากไปกับเจ้า สิพาเจ้าไปกราบเพิ่น หลวงพ่อใหญ่ ศักดิ์สิทธิ์ไปทุกตำบล ทั่วทุกคน นครกาหลงที่เคยได้ไป ลูกสิเมื่อบ้าน เมื่องานวันเข้าพรรษา สิไป บูชากราบหลวงพ่อใหญ่ไหว้หลวงปู่ดี วัดใหญ่บ้านเฮานครกาหลงอายฮู้จักดี ถ้าน้องอยากไปมื้อนี้อายสิพาไปนครกาหลง ถ้าน้องอยากไปมื้อนี้อายสิพาไป นครกาหลง น้ำท่วม นาล่ม ฝน แล้ง นาไหล ก็ยัง ทุกข์ทน คน ไวรัส ลาย โค วิด สิบเก้า มัน มาจากไหน มากับใคร ก็เกิดเรื่องราว ใครหนอ จะช่วยบรรเทา มาลายมาลายจากลา กินร้อน ช้อนกลางล้างมือร่วมใจ ต้องขออภัยนะฮะเพลงนี้ พอดีมีท่าน บรมครูท่านหนึ่งแต่งไว้แต่ว่าเรา ต้องขออภัยจริงๆพอดีนักดนตรีลืมเนื้อนะครับไม่ได้ดูเอ้ยไม่ได้เอาเนื้อมานะฮะก็ ต้องขออภัยนิดนึงเพลงนี้จริงๆแล้วมี ครูเพลงอีกหลายเพลงนะที่ที่แต่งเพลงให้แต่ว่าคือ ก็ยังไม่อยากจะยังไม่อยากจะเอาลงนะครับมันก็จะมีหลายเพลงนะครับก็มีของ ท่าน นายช่างโยธาที่เขาแต่งเพลงไว้นะครับก็วันนี้ก็เริ่มจะมืดแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ก็ อาจจะมีสินค้าตัวไหนที่จะมารีวิวให้เดี๋ยวผมก็จะมาประมาณนี้แหละครับเนาะเอาวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันบ๊ายบายเพราะว่ามืดแล้วด้านหลังดูนะครับ วิวดีมากนะครับอ่ะบ๊ายบายครับ